สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเย็นวันนี้ครับน้องมีพระปิตานะครับรุ่นหนุนดวงไอ้หนุนทรัพย์นะครับหนุนทรัพย์ของหลวงปู่บุญมามาอัปเดตให้พี่ๆนะครับในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนนะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันหลายรายการหลายเนื้อกันเลยทีเดียวครับก็มีตั้งแต่เนื้อล่างยันเนื้อบนนะฮะวันนี้บอกเลยว่าสวยทุกองค์ความคงคาที่ผมเอามาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะรับรองว่าสวยทุกใจนะครับพี่น้องแน่นอนนะครับและราคาแบ่งปันด้วยครับนะฮะก็จะมีราคาต่ำกว่าวัดนะครับก็มีมาแบ่งปันนะพี่น้องถั่วๆกันนะครับนะมาแบ่งปันพี่น้องเดี๋ยวมานั่งชมรายการที่หนึ่งพร้อมกันเลยพี่ชาย นี่ครับรายการที่หนึ่งครับขอนำเสนอเป็นรายการนี้พี่นะผมจะไล่เรียงสีให้นะรายการนี้นะครับเลขค้นเบอร์54ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเนี่ยรายการที่1นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่220 บาทนะครับรายการที่1นะครับ ต่อมาฮะรายการที่2รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาหน้าหลังวีเลขค้นเบอร์15นะครับรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่นะครับ300นะฮะ350 บาทนะครับรายการที่2นะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้ลงยาหน้าหลังนะพี่นะนี่ฮะ สวยมากพี่นะครับนะรายการนี้ก็แบ่งปันแล้วกันพี่ผมขอที่300แล้วกันนะครับลดให้แล้วนะลดให้แล้วพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินพี่เลขค้นเบอร์94นะครับเลขค้นเบอร์94พี่รายการนี้แบ่งปันอยู่ที่นะครับ200นะ50 บาทนะครับ250 บาทนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4ครับรายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อสัตตะเลขค้นเบอร์46นะครับนะรายการนี้220 บาทนะครับ220 บาทนะครับรายการที่4นะครับต่อมาฮะรายการที่5รายการที่5เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ลงยาหน้าหลังเลยพี่เลขค้นเบอร์50นะครับรายการนี้น้องขอที่350 บาทนะครับรายการนี้รายการที่5น้องขอที่350 บาทนะฮะเนื้อกระไหลทองพ่นทรายพี่ลงยาหน้าหลังเต็มสูบเลยพี่นะนี่ฮะบอกเลยว่าสวยมากพี่รายการนี้รายการที่5 350 บาทนะครับ ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนพี่เลขค้นเบอร์36รวมกันได้9พี่นะรายการนี้220ครับรายการนี้รายการที่6 220 บาทครับนะรายการที่6นะพี่นะต่อมาฮะรายการที่7ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะพี่เลขคนเบอร์56ลงยาชมพูหวานๆเลยพี่นะลงยาจีวรคุยพื้นเต็มสูบพี่นะดูพี่ดูความคุยนะความเงานะสวยงามเลยพี่นี้รายการที่7นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นพี่นะ300 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะรายการที่8นะครับรายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองเลขค้นเบอร์หมายเลข65รายการนี้ก็คุยสวยมากพี่นะองค์ละ300 บาทแต่ถ้าพี่ๆยกคู่นะครับนะองค์ที่7กับองค์ที่8ยกคู่ผมขอ500 บาทพอพี่นะแบ่งปันให้นะลดให้ไปให้อีก100ครับนะรายการที่7กับรายการที่8ครับ ต่อมาฮะรายการที่9ครับพี่นะรายการที่9พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับลงยาธงชาติเลขค้นเบอร์92พี่รายการนี้ขอที่220 บาทนะครับรายการที่10นะครับต่อมารายการที่9นะครับต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะเลขคนเบอร์22นะครับนะลงยาธงชาติเหมือนกันพี่นะลงยาธงชาติเหมือนกันพี่รายการนี้เอาไป220 บาทพอพี่รายการที่10นะครับต่อมาครับรายการ ที่11ครับรายการที่11พี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่เลขคนเบอร์หมายเลข72หมายเลข72รวมกันได้9ครับพี่นะรายการนี้ขอที่250 บาทพี่รายการนี้ขอที่250 บาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะรายการที่11นะครับต่อมาครับรายการที่12รายการที่2เป็นเนื้อกระไหลเงินพี่ลงยาธงชาติ เลขคนเบอร์53พี่รวมมันจะ8เป็นเลขรวยพี่นะครับนี่ฮะ รายการที่12พี่รายการนี้ขอที่250 บาทเท่ากันพี่นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองพี่นะเลขคนเบอร์29นะครับกระไหลทองพ่นทรายพี่นะลงยาจีวรได้สวยลงยาธงชาติคุยพื้นด้วยรายการนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทเหมือนกันพี่นะนี่ สวยทั้งคู่เลยพี่นะรายการที่12กับ13เนี่ยองค์ละ250 บาทเนี่ยนะพิเศษเลยพี่นะ200 บาทคือพิเศษที่สุดละนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่14รายการที่14พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข71นะครับหน้ากากชุบน้ำทองพี่นะครับรายการนี้พี่รายการที่14นะครับรายการนี้200นะ20 บาทนะครับนะต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่ชายครับนะรายการต่อไปรายการที่15นะครับรายการที่15พี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณพี่เลขคนเบอร์หมายเลข15นะครับหน้ากากชุบน้ำทองต่อโคดหัวเสือรอบพี่นะรายการนี้220ครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับนะรายการต่อไปเป็นรายการที่16ครับนะรายการที่16พี่รายการนี้ต่อโค้ดสารารอบพี่นะเป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งเลขคนเบอร์หมายเลข38พี่ต่อโค้ดสารารอบนะครับหน้ากากชุบน้ำทองพี่นะรายการนี้รายการที่16นะครับขอที่220 บาทครับพี่นะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับพี่ชายรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เลขคนเบอร์หมายเลข22นะครับลงยาขาวบริสุทธิ์ครับนะรายการนี้ขอที่220 บาทพอพี่รายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18ครับรายการที่18รายการนี้นะครับนะเป็นต่อโคดหัวเสือรอบพี่นะต่อโคดหัวเสือรอบพี่นะสวยๆพี่เนื้ออัปปาก้าซาตินเพ้นเสมือนจริงเลขโค้ดเบอร์23นะครับเลขโค้ดเบอร์23พี่รายการนี้นะครับรายการที่18นะครับรายการนี้ขอที่350 บาทพอพี่นะ350 บาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับนะ รายการที่19รายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อชุบไทเทเนียมหน้ากากเพชรเสมือนจริงพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข42รายการที่ชุบไทเทเนียมนะครับขอที่350 บาทเช่นกันพี่350 บาทเช่นกันพี่นะรายการนี้นะรายการที่18นะครับ19พี่19ต่อมาฮะรายการที่20ครับนะรายการที่20พี่รายการนี้ลงยาพญาเสือโคร่งคุยพื้นด้วยนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข14พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข64พี่โอ้โหรายการนี้สวยพี่นะพี่ดูริ้วตวัดนะสวยงามมากๆพี่นะอยากให้เก็บพี่นะลองเลือกชมดูนะครับนะ รายการนี้รายการที่20นะครับนะเอาไป250 บาทนะครับต่อมาครับรายการ21 รายการ21พี่รายการนี้นะครับนะเนื้อทองแดงเลข code เบอร์29ครับนะรายการ21นะครับแบ่งปันที่220บาทนะครับนะต่อมาครับรายการ22ครับ22รายการนี้แค่220บาทพี่เลข code เบอร์46รายการนี้เนื้อมหาชนวนนะครับนะรายการ22นะครับ ต่อมาครับรายการ23รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะมหาชนวนน้ำทองพี่จะออกประกายทองหน่อยพี่เลข code เบอร์หมายเลข83ครับรายการ23พี่รายการนี้ขอที่220บาทครับนะฮะ220บาทนะฮะ ต่อมาครับรายการที่24ครับรายการที่24พี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำพี่เลข code เบอร์หมายเลข16ครับรายการนี้220บาทนะครับนะรายการที่24ฮะ ต่อมาครับรายการที่25ครับนะรายการ25พี่รายการนี้นะครับเป็นเลข code เบอร์27นะครับเนื้อมหาชนวนมวลสารครับเลข code เบอร์27รายการนี้ก็220บาทครับ ต่อมาครับรายการที่28ครับรายการ28พี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาหน้าหลังพี่นะฮะขอที่350บาทพอพี่ขอที่350บาทพอพี่รายการนี้สวยมากพี่นะลงยาหลังด้วยนะนี่ฮะเต็มสูบพี่350บาทพี่รายการที่27นะครับ26พี่26นะเดี๋ยวผมนับกันนะพี่16 7 8 9 20 11 12 13 14 15 26 26ต่อมาการ27พี่นะ27ก็ลงยาเขียวเหนียวซับนะครับลงยาหน้าหลังเลยพี่นี่ โอ้โห26กับ27พี่ สวยงามนะครับนะองค์ละ350บาทถ้าพี่ยกคู่นะขอ600บาทพอพี่คู่นี้สวยมากนะฮะเขียวเหนียวซับพี่นะครับต่อมาครับรายการ28รายการ28พี่ลงยาฟ้าพี่นะเลขคนเบอร์74พี่เนื้ออาบาก้ารายการนี้ขอที่280บาทนะครับรายการนี้280บาทพอพี่ในการรายการนี้นะครับรายการ28นะครับต่อมาฮะรายการที่29นะครับ รายการ29พี่เนื้อทองทิพย์ซาตินพี่เลขคนเบอร์89ครับรายการนี้เอาไป25นะครับ250บาทนะครับต่อมาครับรายการที่25 26 27 28 29ต่อมารายการที่30รายการที่30เป็นเนื้ออัลปาก้าพี่ลงยาไล่สีเลขคนเบอร์100ครับนี่ฮะรายการ29นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันนะครับพี่น้องนะฮะ ที่นะครับ280บาทพอพี่นะฮะ280บาทพอพี่นะรายการนี้นะพี่นะ รายการที่30นะครับ ต่อมารายการที่31ที่รายการที่31นะรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินพี่รายการ31ที่เลขคนเบอร์22พี่รายการนี้ขอที่300บาทพอพี่สวยๆนะ300บาทพอพี่นะครับต่อมาครับรายการที่31ครับ รายการที่31พี่รายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองหน้าครับนี่3กษัตริย์พี่เลขคนเบอร์32พี่รายการ31พี่รายการนี้ขอที่350บาทพอพี่นะครับ350บาทพอพี่รายการที่32นะครับ ต่อมาฮะรายการที่33ครับรายการที่33โอ้โหเป็นเนื้อกระไหลทองพ่นทรายนะครับนะลงยาหน้าหลังเต็มสูบเลยพี่เลข code เบอร์หมายเลข82ครับนี่ฮะรายการที่33พี่รายการนี้ขอ350 บาทพอพี่รายการนี้ขอ350 บาทพี่เอาคู่องค์ไหนพี่เดี๋ยวพิเศษให้นะลองเลือกชมที่ชอบลองเลือกองค์ถูกใจอยู่ได้พี่ในรายการ33นะครับต่อมาฮะรายการที่34รายการที่34เป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับเลข code เบอร์24หน้ากากชุบน้ำทองครับนะหน้ากากชุบน้ำทองพี่รายการที่ท้ายรายการที่34พี่รายการนี้ขอที่นะ250 บาทพอพี่นะครับนะวันแล้วก็มาต่อพี่อีกนิดนึงนะครับ มานิดนึงครับเป็นงานเลี่ยมกรอบเหลืออยู่2องค์สุดท้ายนะครับ รายการนี้นะครับนะเป็นรายการที่35รายการที่35พี่นะเป็นนี้พี่ เนื้อมหาชนวนนะครับนะคำสอนหลวงปู่พี่เลขคนเบอร์000รายการนี้450 บาทพี่แค่ค่ากรอบก็เกินแล้วพี่นะครับรายการนี้การที่35นะครับ450 บาทนะครับต่อมาฮะรายการที่36พี่รายการสุดท้ายนะครับนะรายการนี้ก็เป็นเนื้อคำสอนเหมือนกันพี่แต่องค์นี้เลขคนเบอร์หมายเลข12ครับรายการนี้ขอที่450 บาทผมจบให้เลยครับนะวันนี้ครับยามเย็นนะพี่นะก็มาเลือกลองเลือกองค์ที่ชอบองค์ที่ถูกใจดูได้นะครับสำหรับนี้ขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ